เป็นกล่อง มันมีทั้งไฟฉายแล้วก็เลเซอร์ในตัวเลยนะครับ วัสดุเนี่ยเป็นไนลอนทั้งตัวเลยนะครับ ดูสีมันสวยนะ มันเป็นผิวด้านที่ดูสวยนะครับ ตรงนี้เราอยากจะเพิ่มรายละเอียด เราก็อาจจะหาปากกาขาวๆนะมาแต้มให้มันเท่ๆนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันครับ ใส่ฐานกระดุมนะครับ3ก้อนนะครับ เดี๋ยวลองเปิดให้ดู เนี่ยถ้าฐานหมดก็ลองไปหามาดู มันจะมีกระดุมหลายแบบนะ กระดุมหนาหนาบางนะครับ หรือเราจะใช้ให้มันขนาด คือขนาดประมาณนี้แต่ว่าไม่ต้องหนาขนาดนี้ก็ได้นะครับ ใช้3ก้อนให้มันลงตัวพอดี นะครับเขาก็จะมีปุ่มแยกเปิดนะครับ ระหว่างไฟฉายกับเลเซอร์ ไฟฉายเป็น LED ครับนี่ นะครับ กับเลเซอร์เนี่ยกดอีกข้างหนึ่งข้างเข้าของใครของมันเลยครับ เนี่ยเลเซอร์ กดเป็นระบบแบบกดแล้วปล่อยครับ แบบนี้นะครับ นี่นะฮะ รางก็เป็นขนาด 20 มิลครับเราก็แค่หมุนตรงนี้ นะครับ หมุนคลาย เราอยากจะใส่ตรงไหน เราก็ใส่ได้นะครับ เนี่ย ตรงเนี้ยมันก็จะยืดออกมาได้ผมใส่ด้านข้างปืนนี้ก็ได้ นี่นะของรุ่น F4 อย่างเงี้ย เนี่ยใส่เข้าไปได้เลย เรียบร้อย จะใส่ด้านบนก็ได้ครับ ด้านบนตรงนี้ก็ได้ แล้วก็สโคปอีกทีนึงก็ได้ อันนี้คือแบบแล้วแต่จะชอบเลยครับผมตรงนี้นะครับ คือ มันแต่งได้หลากหลาย เอาว่ารางเนี่ยขนาด 20 มิลขึ้นไปเนี่ยใส่ได้ แต่ถ้ามันหนามากๆไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันบางทีมันไขได้ไม่สุด นี่ไขเมื่อกี้นี่ก็เกือบจะสุดแล้วนะ เดี๋ยวผมลองขยายให้ดูนะ เนี่ยคือจะสุดแล้วนะครับ ใส่เข้าไปนะ เนี่ยยังรวมได้อยู่ แสดงว่ามันอย่างเงี้ย20 มิลมันประมาณสัก 21 22 น่าจะยังได้อยู่ แต่ถ้าเลยเนี่ยไม่ได้ละ น่าจะติด แล้วอาจจะแน่นมาก ดีไม่ดีมันอาจจะไขไม่ลงนะครับ เนี่ยตัวเนี้ยนะครับ นี่นะครับ ปรับอะไรไม่ได้นะครับรุ่นนี้ คือมาแบบราคาประหยัดเน้นติดให้มันสวยงามเท่ๆเฉยๆ นะครับ แล้วก็พอที่จะเปิดคร่าวๆได้บ้างเดี๋ยวผมลองติดข้างบนให้ดู มันก็จะประมาณนี้นะครับ ติดประมาณนี้ แล้วก็กดจากข้างบนได้เลย กดเปิดกดปิดจากข้างบนนี่แหละนะครับ นี่นะครับ นี่เลเซอร์นี่ นะครับ ประมาณนี้นะครับ ผมก็เป็นอุปกรณ์แต่งอีกตัวหนึ่งที่เพิ่งเข้ามาใหม่ สวยงามนะครับ คือเวลาติดแล้ววัสดุมันเป็นคล้ายๆกัน สีเนี่ยคล้ายๆกัน เพราะเป็นไนลอนเหมือนกันนะครับสำหรับตัว F4 ตัวนี้ก็เป็นไนลอนนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับนี่สำหรับใครอยากจะแต่ง นะครับ สวัสดีครับ